นะคะก็จะเป็นอะไรที่ ไวมากเนาะนะคะในแต่ละเดือนนะคะเราก็คิดว่าช่วงระยะเวลาพี่วัชริยาชาแนลบอกพี่แนะนำให้ส่งคลิปยาววันละสามคลิปนะคะเช้ากลางวันเย็นไลฟ์สดวันละสองครั้งนะคะนะคะเจ็ดสิบนาทีพอค่ะนะคะ คนงามขอตัวก่อนนะคะคุณน้องคนสวยเดี๋ยวเดี๋ยวยังอ่านไม่จบ นะคะคุณน้องคนสวยกลับบ้านจ้าขอบคุณมากคนนี้น่ารักมากเนาะสวัสดีค่ะคุณดีออนนะคะสวัสดีค่ะคุณกายนะคะ จำไม่ได้วันนี้ไม่รู้ไปบ้านใครไม่ไปเปิดค่าเมื่อคืนนะคะพี่พี่เห็นน้องไก่ไปบ้านพี่ค่ะขอบคุณนะคะอ้าวเหรอ <laughs> คือเมื่อคืนนี้รู้ไหมว่าไก่เข้าเจ็ดบ้านนี่ไก่คือหลังเสียงเด็กๆอ่ะเสียงน้องๆสี่ขาที่บ้านนี่แหละดังมาก นะคะก็เลยเสียงเข้าเนาะนะคะพี่สกุลก็ทักทายกับพี่วัชริขันเงินบอกสวัสดีคาบกับพี่วัชริยาด้วยนะคะพี่ช่างกรุงทักทายกับสาวไร่อ้อยสายหวานสวัสดีครับคุณแสงทองก็ทักทายกับคุณอายันสวัสดีนั้นนะคะแต่ก็คือเอ่อเราก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งในบางปัญหาใช้เวลาสั้นเวลามากนะคะป้าจูก็บอกสวัสดีคุณสุรพลนะคะป้าจูบอกสวัสดีสาวเกิ้งนะคะนะคะก็เลยเป็นพอดีพี่แต้มเข้ามาพอดีมองแล้วก็ตั้งเป้าหมายในตัวเราเองนะคะแล้วก็มองดูสังเกตมองดูในทุกๆวันนะนะคะว่าที่ผลงานที่ออกไปนั้นเป็นอย่างไงนะคะไปกับพี่เทพถาปัดด้วยสวัสดีทักทายอาจารย์เทพครับพี่เทพถาปัดบอกสวัสดีมีความสุขครับสาวไร่อ้อยด้วยนะคะนะคะก็ถึงเวลาทำเป้าหมายของตัวเองนะคะยังไม่ครบนะคะนะคะก็รีบเร่งเลยนะคะเดือนนี้เดือนเก้าแล้วนะคะ นะคะไปแล้วคอมเมนต์ก็หายทีนี้นะคะนะคะคุณอายันบอกสวัสดีครับกับใครโน่นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะขอโทษที่มาเป็น creator นั้นนะคะ ก็จะมีเพื่อนนะคะเพื่อนที่ดีมากมายเนาะนะคะใน ดีครับผมนะคะพ่อสุรพลทักทายกับพี่ทองพูนเชื้อมีแรงสวัสดีครับผมนะคะพี่แต้มทักทายค่ะกับประการทองจันทร์ด้วยนะคะพี่น้าให้เปลี่ยนพี่คาดผมให้ขี้ขู่นะคะ <laughs> พี่นุสลาก็บอกสวัสดีค่ะนะคะกับ กับประการทองจันทร์ด้วยเนาะนะคะ พูดคุยทักทายเพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนาะนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ในทุกๆวันดีครับน้องปอมแปมสวัสดีน้องสาวคนสวยนะคะสวัสดีค่ะพี่ไก่นะคะพี่เทพถาปัดบอกสวัสดีมีความสุขครับสะพ้ายมาเลยเนาะแต่ก็คือเราก็ยังอยากที่จะแบบทำหน้าที่ของเราเออ คืออยากดูอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะดูอะไรหลายๆอย่างด้วยเขาเรียกอะไรล่ะน้ำมันก็จะขึ้นนะคะพี่แต้มเวลาที่เรามานั่งไลฟ์อ่ะนะคะคือพี่แต้มส่งงานน้อยไงที่ไก่บอกกับพี่แต้มมันคลิปแล้วคือตอนนี้คือเวลานั้นเวลาที่เราไลฟ์สดอะค่ะระบบเขาจะเห็นแล้วตอนนี้คือน้ำมันจะขึ้นน่ะนะคะน้ำมันจะขึ้นเนาะก็เปิดยืนยันตัวตนนะคะ ช่องวัชริยาชาแนลเนี่ยแหละนะคะน้องป๊อกกี้บอกสวัสดีค่ะนะคะกับทายกับพี่เทพถาปัดด้วยสวัสดีทักทายอาจารย์เทพครับพี่เทพถาปัดก็บอกสวัสดีมีความสุขครับสาวไร่อ้อยด้วยนะคะนะคะก็ถึงเวลาเส้นทางนี้นะคะแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็จับไม้จับมือกันไปนะคะเพื่อทายกับพี่วราพรนะคะสวัสดีครับผมนะคะพี่นุสราบอกสวัสดีค่ะนะคะกับสาวไร่อ้อยสายหวานเนาะพี่พ่อสุรพลทักทายกับป้าสกุลบอกว่าพี่ทำตามนิสัยมาตั้งนานแล้วนะคะการกดไลค์กดหัวใจให้เพื่อนเนาะนะคะนี่แหละนะคะคือตอนแรกๆแกก็ไม่รู้จักนะพี่นุสราก็ทักทายกับคุณดีออนเนาะสวัสดีค่ะนะคะ พี่นุสลานี่เราก็เจอเจอกันนานแล้วเนาะนะคะแต่ก็สวัสดีนะคะแม่ล่าด้วยนะคะพี่ทองพูนเนาะใช่ไหมใช่ไหมหมายถึงพี่ทองพูนใช่ไหม เพราะว่ามีแม่ล่าสองแม่ล่านั่นเนี่ยเสียงเด็กๆอ่ะเสียงน้องๆสี่ขาที่บ้านนี่แหละดังมาก นะคะก็เลยเสียงเข้าเนาะนะคะพี่สกุลก็ทักทายกับพี่วัชริยาเนี่ยเปิดดึกมากนะคะเปิดดึกมากเนาะนะคะแล้วถ้ายังไงไก่จะได้ ไปติดกระดิ่งไม่ใช่เลยหรอกรู้สึกว่านะคะเดี๋ยวแอบไปดูอีกว่าวันนี้จะแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะ <laughs> นะพี่ดาถาปาทักทายกับคุณอายามสวัสดีมีความสุขนะคะป้าเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเพจก็คือมีไปไปเอ่อเขาเรียกอะไรไป ลงภาพนิ่งไว้บ้างอย่างนั้นนะคะกับประจุกด้วยเนาะนะคะไปบ้านประจุกกับแบบอู้น่ารักน่ารักคือไก่ชอบมองไอเดียในการที่จะแต่งตัวของประจุกนะคะเอานะคะ นะน้องดาวสตาร์รุ่งเรืองก็ทักทายกับพี่วัชริยาชาแนลนะคะสวัสดีจ้าพี่วัชริยานะคะพี่วัชริยาก็ทักทายกับน้องดาวสตาร์ยาก็บอกว่าอ่ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้านะคะ น้องป๊อกกี้ก็กำลังรอตรวจสอบเนาะนะคะพี่วัชริยาก็รอยินก็สวัสดีนะคะแม่ล่าด้วยนะคะพี่ทองพูนเนาะใช่ไหมใช่ไหมหมายถึงพี่ทองพูนใช่ไหม เพราะว่ามีแม่ล่าสองแม่ล่านั่นเนี่ยวัชริยาด้วยเนาะนะคะพี่นุสราก็บอกสวัสดีค่ะกับพี่วัชริยาด้วยนะคะนะคะก็บางทีตัวเราเองอะนะคะเราก็อาหารเนาะนะก็แล้ว เป็นความที่สะดวกของแต่ละคนนะคะเพราะแต่ละคนก็จะสะดวกไม่เหมือนกันเนาะตัวอย่างนั้นไม่ใช่ค่ะแต่ว่าคือหมายถึงว่าทานเร็วหมายถึงไม่ใช่ทานดึกๆต้องใช้คำนี้นะคะทานแต่หัวค่ำต้องใช้คำนี้นะคะ เครื่องข้างหลังน่าจะร้อนนะคะ เจอแล้วเจอแล้วนะคะก็คอมเมนต์ที่ข้ามไปคือต้องการที่จะโปรไฟล์ไปไปทักทายเพื่อนคือไปตอนหลังๆมาที่แบบว่าเออไปอยากจะไปจับไม้จับมือกับเพื่อนอะมองไม่เห็น มองไม่เห็นบ้านที่เราคุ้นอ่ะก็สวัสดีนะคะแม่ล่าด้วยนะคะพี่ทองพูนเนาะใช่ไหมใช่ไหมหมายถึงพี่ทองพูนใช่ไหม เพราะว่ามีแม่ล่าสองแม่ล่านั่นเนี่ยตอนหนึ่งปีที่ผ่านมาที่เราตั้งเป้าหมายไว้นั้นนะคะ นะคะสำเร็จลุล่วงหรือยังนะคะแต่มันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะสวัสดีพี่สาวคนสวยอีกท่านหนึ่งนะคะพี่วัชริยาชาแนลเนาะนะคะสวัสดีน้องผ่านเลยอะค่ะนะคะไก่ได้ได้ผ่านการพิจารณาเลยอะนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ที่แบบ ยินดีต้อนรับนะคะนะคะ ก็กำลังพูดถึงในเรื่องของของการทำงานเนาะนะคะก็วันนี้ไก่ตั้งหัวข้อว่า นะคะสวัสดีนุสลานะคะคุณอายาบอกสวัสดีคุณนุสลาด้วยนะคะสวัสดีพี่วราพรหนูคงนะคะทักทายกับคุณสวัสดีครับผมนะคะคุณอายันบอกสวัสดีครับคุณสุรพลนะคะพี่แต้มทักทายกับพ่อสุรพลทักทายค่ะนะคะพ่อสุรพลทักทายกับพี่แต้มกลับมาสวัสดีไปอย่างเดียวตอนนี้ก็คือเพจก็คือมีไปไปเอ่อเขาเรียกอะไรไป ลงภาพนิ่งไว้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ ได้สี่ใบเทาอ่ะสี่ใบเทากว่าๆแล้วพอวันนั้นปุ๊บอีกวันหนึ่งแล้วก็รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งไก่สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะไก่เห็นโปรไฟล์มาไก่ยังว่าคุ้นๆหน้านะคะ นะคะขอบคุณมากๆสิบเอ็ดค่อนข้างที่จะง่ายเราเคลียร์หมดเลยอ่ะค่อนข้างที่จะง่ายเนาะค่อนข้างที่จะง่ายพอเรามาทำเปิดโหมดมืออาชีพปุ๊บอ่ะคือเราก็สั่งพี่ช่างกรุงทักทายกับพี่วัชริยาด้วยนะคะสวัสดีครับ พี่ช่างกรุงทักทายกับคุณอายันนะคะสวัสดีครับนะคะสวัสดีมีความสุขนะคะนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะนะคะช่างกรุงก็ทักทายกับป้าจุกนะคะสวัสดีค่ะนะคะ ส่วนใหญ่แล้วตัวที่ น้องเกิ้งอยู่ที่นี่ด้วยนะคะคือวันนี้ไก่ได้ไปยินได้ยินนะคะช่วงหลังเนาะที่น้องเกิ้งพูดในเรื่องของการส่งคลิปอะนะคะแล้วก็มีมีระบบคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่ชายคนหล่อเนาะนะคะสวัสดีคุณน้องกายนะคะนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะเนาะ น้องดาวสตาร์รุ่งเรืองนะคะสวัสดีจ้าพี่ดีออนนะคะน้องป๊อกกี้ทักทายกับคุณอายันนะคะสวัสดีครับเครื่องข้างหลังน่าจะร้อนนะคะ เจอแล้วเจอแล้วนะคะก็คอมเมนต์ที่ข้ามไปมันก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะนะคะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะสวัสดีพี่สาวคนสวยอีกท่านหนึ่งนะคะพี่วัชริยาชาแนลเนาะนะคะสวัสดีน้องน้องนุสราคนสวยนะคะเนี่ยต้องย้อนกลับไปที่พี่แต้มด้วยนะคะตอนนี้สองคนเลยนะคะคือพี่แต้มอะไลฟ์เมื่อเช้านี้สองชั่วโมงอย่างเงี้ยเนาะคือเมื่อก่อนที่เราจะจบเนี่ยโหขยันมากอะค่ะคลิปยาวสองคลิปคลิปสั้นห้าแล้วนะคะทุกคนไก่ก็จะโบกมือลาแล้วนะคะสี่สิบหกนาทีแล้วนะคะไก่ขออนุญาตปิดบ้านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีมาให้ในค่ำคืนนี้นะคะถ้ามีคำพูดหนึ่งคำคลิปยาวเหลือคลิปเดียวคลิปสั้นบางวันเยอะสุดก็คือสามน้อยสุดคือคลิปเดียว คือความสม่ำเสมอมันไม่มีริยานะคะนะก็รักๆกอดๆกันเนาะนะคะ พี่วัชริยากำลัง <laughs> จะเปลี่ยนใจเส้นทางนี้นะคะแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์แบ่งปันความรู้นะคะแล้วก็จับไม้จับมือกันไปนะคะเพื่อตอนนั้นไก่รู้เลยว่ามีอยู่วันหนึ่งเรื่องน้องหมาอีกวันหนึ่งเรื่องฝนตกแรงนะคะเชื่อไหมตั้งแต่ไลฟ์สดมาพี่ไม่เคยเนี่ยแหละครับเนาะนะคะคือการที่ข้ามแพลตฟอร์มเนี่ยคือเราไม่ได้ คือเราทำมาก่อนหน้านั้นไงแล้วเราจะย้อนกลับไปแก้ปัญหามันไม่ได้เขาเรียกอะไรล่ะน้ำมันก็จะขึ้นนะคะพี่แต้มเวลาที่เรามานั่งไลฟ์อ่ะนะคะคือพี่แต้มส่งงานน้อยไงที่